เดี๋ยวคนที่ใช้ถังฉีดน้ำอ่ะฉีดไปตรงฐานไฟ เราให้คนที่ใช้ไม้ตบไฟอ่ะช่วยแยกออกซิเจนนะ แล้วคาดก็แยกเชื้อเพลิงนะ
เราเข้าทางขวาแล้วกัน
ได้ เดี๋ยวพวกเราเข้าทางฟ้า
งั้นไปกันเลยดีกว่า
มาพวกเรามาฝั่งนี้
เราเรามาฝั่งขวานะ โอเค พวกเราลุย
ดูด้วยอันไหนมันมีแดงๆหน่อย
ตรงนู้นตรงนู้น
อันนี้มีแดง อันนี้มีแดง เริ่มแยกเชื้อเพลิงเลย
ไฟน่าจะดับแล้วแหละ เรา
ทำแนวกันไฟไหม
ทำทำ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ น้องๆดูจะควบคุมไฟได้ไหมครับ
ควบคุมไฟได้นะ แต่วิธีการยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่เพราะต้องใช้ในการเกลี่ยเชื้อเพลิงออกไปให้มันบาง แล้วก็ใช้น้ำฉีดลมเก็บสะเก็ดไฟครับ
ขอไม้ตกหน่อย ทุกคนคิดว่าตอนนี้มันโอเคยังอะ
เราว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ ไฟน่าจะมอดหมดแล้ว